สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณหลักหน่วยล่างสูตรพิเศษชนสี่สูตรให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ หน่วยล่างสูตรพิเศษเนาะ ที่มาของหน่วยล่างสูตรพิเศษ A A หนึ่ง A สอง B หนึ่ง B สองนะแต่ก่อนเราจะเป็น สิบ A ชนหน่วย A อย่างนี้เนาะ สิบ B ชนหน่วย B นี่ผมจะจับแบบหลักสิบก็อยู่หลักสิบหน่วยก็ก็อยู่หลักหน่วยนะจับแบบใหม่นะครับ แต่ถ้าสูตรเข้าก็จะได้สองตัว ตรงเหมือนกันนั่นเองนะครับสองตัวตรงจะได้เหมือนกันจะจะจะได้ตัวกลับด้วยถ้าถ้าจับแบบนี้เนาะ ถ้าจับแบบนี้จะไม่จะได้ทั้งตรงและกลับด้วยเนาะอันนี้เพราะบางครั้งมันจะ จับหลักสิบจับหลักหน่วยบางครั้งมันมาเฉพาะหลักสิบเนาะได้เฉพาะหลักสิบไม่มากับหน่วยอย่างนี้นะบางครั้งมาหน่วยไม่มาหลักสิบ อันเองบางครั้งหลักสิบ เป็นหลักสิบกลายเป็นหน่วยเป็นหน่วยกลายเป็นหลักสิบอย่างนี้เนาะถ้าจับแบบนี้ ครอบคลุมเลยถ้าสูตรกรรมการไม่หลุดได้ทั้งได้ทุกแบบเลยนั่นเอง จับแบบนี้ได้ครอบคลุมนะเราจับแบบใหม่เลยนะครับแบบนี้เนาะ แบบนี้ได้ได้ทีเดียวทั้งหมดเลย ถึงหลักสิบมันจะมาหลักหน่วยแต่ถ้า ตัวนี้ เข้าสามในสี่ก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองไม่หนีไปไหนนั่นเอง ถึงถึงจะจับหลักสิบแต่มาหลักหน่วยแต่ถ้าสูตรกรรมการเราเข้าสามในสี่สูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูกลุ่มสีเหลือง ได้ตัวเหมือนกันนี้ไม่นี้ไม่รอดเลยนะ นั่นเองนี้ไม่รอดเลยจับครอบคลุมเลยเว้นไว้แต่สูตรกรรมการหลุดสองสองถึงหนึ่งสูตรจึงจะไม่ได้ตัวนั่นเอง จับอันนี้มันจะมันจะมันจะคลุมได้เยอะกว่านะนั่นเอง นี่นะครับจับแยกเลยจะได้คลุม เยอะเนาะ มาตัวเลข A หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แปด เก้าตัวนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้าที่เรียกเข้าเลขแปดนั่นเองหลักหน่วยล่างเนาะเอง ที่เรียกเข้าแปดนั่นเองและเข้าศูนย์ สอง ห้าที่เรียกเข้าแปดนั่นเองเนาะเจ็ด สอง สามมาเลขแปด ทั้งสองสูตรนั่นเองนะครับเนาะ เอง คือสูตร A นะนี่ไม่สูตรด้านบนเนาะ A สูตรด้านบน A หนึ่ง A สองนั่นเองครับไม่สูตรที่ด้านบนเนาะใครอยากนำไปใช้งานหรือไปต่อยอดเนาะ สูตรที่ด้านบน ยังไม่เคยหลุดนั่นเองนะครับเดินดียืนห้าตัวยังไม่หลุดนั่นเอง และ บี สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด ที่มาสองสี่ห้าเจ็ดแปดยืนห้าตัวแล้วยังไม่หลุดนั่นเองที่เรามาแปดหลักหลักหน่วยล่างเอ้ยคือแปดนั่นเองนะครับ แล้วก็ B ตัวนี้เนาะสองห้าเจ็ดแปด บี สอง หก เจ็ด แปด เก้า สองขีดศูนย์ครั้งนี้เคยหลุดมาหนึ่งงวด งวดที่แล้วหลุดนั่นเองก็จะใช้เป็นสี่หกเจ็ดแปดเอ้ยสี่หกเจ็ด ศูนย์ ขีดแปดตำแหน่งนี้ที่หลุดเนาะเจ็ดแปดแปดหลักหน่วยตำแหน่งนี้ แปดมันหลุดนั่นเองเนาะขีดตรงนี้นั่นเอง แต่ที่มันหลุดแต่ถ้าเขาหลุด มา หลักหน่วยมาหลักสิบสองงวดติดเราจะใช้ห้าตัว เป็นเด่น สิบหน่วยล่างนะนั่นเองแต่ถ้าเข้ามา ตำแหน่งนี้อีกหนึ่งครั้ง ตำแหน่งนี้อีกหนึ่งครั้งคือหลักหน่วยมาตำแหน่งนี้อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้เราจะใช้เป็นหกตัวจะไปเขียนไว้อีกแผ่นหนึ่งเป็นหกตัวนั่นเองนะครับ ก็จะก็จะยกเลิกตรงนี้ไปใช้งานมันมีเทคนิคการนำไปใช้งานหลายแบบนะจะไม่ทิ้งทันทีนั่นเอง แต่ถ้าหลุดทั้งสิบทั้งหน่วยเลยสองงวดติดก็คัดออกไปเลยนั่นเองเนาะ เพราะไม่ใช้งานนั่นเอง ก็หกเจ็ดก็หกเจ็ดแปดเก้าสอง ขีดศูนย์เผื่อมันเข้าและศูนย์ตำแหน่งนี้มันถ้าตำแหน่งนี้มันมาเหมือนเดิมก็จะ จะเป็นเลขศูนย์ก็ขีดเอามาพิจารณาด้วยกันมันหลุดตำแหน่งเดิมนั่นเองเองก็จะ ใช้งานด้วยนั่นเองเทคนิคการใช้งานมีหลายแบบเนอะ ใครจะไม่ใช้งานก็คัดออกก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ หรือใครจะเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งนำไปใช้งานก็ได้ตามใจชอบมันมีเทคนิคการใช้งานหลายแบบแล้วแต่คนจะเลือกใช้งานเนาะ เลือกใช้ทุกสูตรก็ได้หนึ่งสูตรก็ได้สองสูตรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ และที่มาของตัวเลขก็บอกแล้วทีนี้มาบอกวิธีการคำนวณนะครับเนาะช่วงหนึ่งสูตร สัก เอ สอง ก็ได้คำนวณเนาะ จะคำนวณให้ชมสัก เอ สอง เนาะ วิธีการคำนวณก็ใช้ในกองฉลากเขาประกาศออกมามาคำนวณเนาะ เพราะว่าบางเว็บไซต์หรือบางเรียงเบอร์บางเอาเป็นเขาจะเรียงจากน้อยไปหามากนะ นี่เป็นหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่นะ ไอ้หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองอะไรผมจะเรียงเป็นหนึ่งสองสามสี่ไปเลยนั่นเอง นั่นเองจะไม่เรียงหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสองมันจะสลับกันมันจะสับสนเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองอีก ก็จะเลยเรียงเรียงไปเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ท้ายหนึ่งท้ายสองหน้าหนึ่งหน้าสองก็จะหนึ่งสองสามสี่ไปเลยง่ายๆเนาะ เอากองฉลากเข้าประกาศเนาะถึงจะเรียงถูกต้องตรงกันแต่ถ้าบางเว็บไซต์เขาจะเรียงจากน้อยไปหามากจะเอาห้าหนึ่งสองขึ้นหน้าเจ็ดสี่ศูนย์เอง เองมันจะไม่ตรงกันเนาะเอาที่กองฉลากเข้าประกาศมาคำนวณนะจะได้ตรงกันนะครับ ที่คำนวณใช้เลขห้าเป็นตัวตั้งเลยดังนี้ห้าตัวตั้งนี่นะ แสนคือศูนย์ลงท้ายด้วยศูนย์ตัดออกไปเลยนะร้อยบนคือหก สิบบนคือสี่ สิบล่างคือห้า หน่วยสองคูณสามหน่วยสองคือสองสองสามหก ร้อยสามคือสาม สิบสาม คือศูนย์ตัดออกไปเลยถ้าถ้าเป็นเลขศูนย์สิบคูณไรได้ศูนย์นั่นเอง แล้วก็ตัดกับผล กับผลบวกโค้ดอย่างนี้เนาะในการคำนวณ อะไรบวกกันได้สิบตัดออก ห้าบวกห้าได้สิบบวกบวกถ้าลงท้ายด้วยสิบยี่สิบสามสิบก็ตัดออกไปเลยถ้าจะบวกทีละ สองตัวสามมันก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับหกบวกสี่ได้สิบ นั่นเองนะครับหกบวกสี่ได้สิบ ตัดออกไปเลยหกบวกสามก็ได้เก้าดังนี้นั่นเองนะครับบวกโค้ด ศูนย์หนึ่งสองให้ศูนย์หนึ่งสามหก ศูนย์หนึ่งสามหกนั่นเองเท่ากับ เด่นนั่นเอง เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่ง ก็จะได้สิบ ศูนย์เก้าบวกสามได้สองเก้าบวกหกก็ได้ห้า จะได้เด่นที่เก้าศูนย์สองห้านะครับเป็น หน่วย เอ สอง เก้าศูนย์สองห้า ก็ผมก็เอามาเขียนไว้ตรงนี้นั่นเอง เก้าศูนย์สองห้า สี่ตัวยังไม่เคยหลุดนะครับในระยะยาวสุดหน้ากระดาษแล้วแต่มาคำนวณไว้แค่นี้นั่นเอง ถ้าถ้าเขียนยาวไปมันก็จะมีที่เขียนนั่นเองนะครับนี่คือยังไม่เคยหลุดนะครับนั่นเอง นั่นเอง ใครอยากเรียกใช้ตัวเดียวก็ได้ตามใจชอบ ไม่เคยหลุดก็อาจจะหลุดได้แล้วก็ ถึงจะถึงจะหลุดแล้วอย่างนี้นะ ก็อาจจะเดินต่อได้อย่างนี้มันมีมันมันห้าสิบห้าสิบเพราะอนาคตนี่คือห้าสิบห้าสิบนั่นเองเราไม่รู้ได้นั่นเอง คือที่มองตัวเลขคือสูตร เอ่อ เห็นไหมสูตรนี้เอ่ยก็สูตรห้าที่คำนวณให้ชมเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างคือสูตรนี้นั่นเองนะครับ คำนวณแบบเดียวกันทุกสูตรนะครับ ถ้าคำนวณให้ชมทุกสูตรมันจะเสียเวลายาวนานมาก แล้วก็เขียนไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะอะไรถ้าไม่เขียนไว้ก่อนแล้วมาเขียนตอนคำนวณเลย ยาวมากคลิปจะยาวมากขั้นเขียนไว้ก่อนมันก็จะได้กระทัดรัด สั้นขึ้นมาอีก นั่นเองนะครับ เมื่อคลิปมันสั้นลงแล้วก็ ก็จะเขียนไว้ก่อนล่วงหน้าเลยแล้วก็ คำนวณเพียงหนึ่งสูตร ก็สามารถคำนวณได้ทุกๆสูตรทุกๆ อี พี เหมือนกันเลยนะครับเนาะที่การจับยกกำลังหมายถึง ตัวชน กี่สูตรอย่างนี้นั่นเองยกกำลังสองชนสี่สูตรอย่างนี้เนาะ ชนสี่สูตรแต่จะมาไม่มาไม่รู้รู้แต่ว่าเขาชน สี่สูตรอย่างนี้นั่นเองนะครับสองชนสี่สูตรนั่นเองนะครับชนสี่สูตรคือชนทุกสูตรนั่นเองสองชนทุกสูตร ชนทุกสูตรก็คือชุดเด่นแต่ไม่ไหนแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยก็เอาตัวรองไว้ด้วยยกกำลังสามมาถึงสามสูตรนั่นเองนะครับสามมาถึงสามสูตร แปดกับเก้าก็จะใช้สี่สูตรกับสามสูตรที่ชนเด่นนะจะมาไม่มาว่าก็ว่าไปอีกอย่างเราใช้เราก็จะหาตัวเด่นที่มันน่าจะมา หน่วยล่างในวันนี้ตามสูตรนี้คือสองแปดเก้านะไม่เกี่ยวกับสูตรอื่นนี่ ก็เอามาจับเป็น เอามาจับเป็น ชนเด่นล่างของเรา สามสูตรนี้เป็นสูตรกรรมการในคลิปแรกของล่างที่มาบอกแล้วกับแต้มล่างก็บอกที่มาของแล้วทั้งสี่สูตรสูตรกรรมการที่มาของ เด่นนี่ก็ยังไม่เคยหลุด ห้าตัวยังไม่เคยหลุดสี่ตัวยังไม่เคยหลุดสี่ตัวยังไม่เคยหลุดแล้วก็แต้มล่าง ก็เลือกสูตรที่เดินต่อมาใช้งานนั่นเองครับ นั่นเองสูตรที่ไม่มีตำหนิมาใช้งานนะครับสี่สูตรนี้ยังยัง ผ่านมางวดที่แล้วนั่นเองมาใช้งานนั่นเอง จับแบบทางลัดเลยนะถ้าจับเต็มสูตรก็จะเป็นสามสิบชุดถ้า ถ้าเกิด เออจับเราจับแยกเนาะแต่ถ้ามันตัวสองตัวจะจับเต็มสูตรให้ชมได้นะถ้าเปิดสามตัวขึ้นไปจะไม่จับเต็มสูตรเนาะ จับชนเลยนั่นเองนะจับชนเลยก็จะได้น้อยตัวนั่นเองครับ ไม่จับเต็มสูตรนะมันจะได้แต่ถ้ารัดขึ้นมาเนาะมันจะได้มีที่เขียนนั่นเอง จับชนเลยนะครับนี่มันคือหลักหน่วยเนาะ นี่มันคือหลักหน่วยใช่ไหม จับชนแล้วเห็นได้ชัดก่อนเดี๋ยว หน่วยเด่นสองแปดเก้านะสำหรับ อี พี นี้นะไม่เกี่ยวกับ อี พี อื่นเนาะจ้าเอนะครับ สมมุติว่าหลักหน่วยเข้าแล้วก็ สี่สูตรกรรมการมาสามในสี่สูตรมันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับวิธีการจับคือ หลักหน่วยก็เอาศูนย์ถึงเก้ามาไว้ข้างหน้าเลขสองนั่นเอง แล้วก็มาเทียบชน สูตรกรรมการเราสี่สูตรเนาะศูนย์ถึงเก้าไว้ข้างหน้าศูนย์สองชนกี่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรไม่ชนแต้ม ชนสามสูตร ไม่ไม่ชนแต้มครับนั่นเอง แล้วก็ หนึ่งสองชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรไม่ชนแต้ม ก็หนึ่งบวกสองได้สามไม่มีในหนึ่งสี่แปดนั่นเอง สามสองชนหนึ่งสูตรคัดออกเลย สี่สองชนเด่นหนึ่งสูตรนั่นเองก็คัดออกเลย ห้าสองชนเด่นหนึ่งสูตรไม่มีในสองสูตรนี้ก็คัดออกเลยหกสองชนเด่นหนึ่งสูตรคัดออกเลยเจ็ดสองชนเด่นหนึ่ง หนึ่งสูตรสองสูตรเจ็ดสองได้เก้าชนแค่สองสูตรคัดออกไปเลยนะครับ แปดสองชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรแปดบวกสองได้สิบชนสองสูตรคัดออกเนาะ ชนหนึ่งสูตรกับสองสูตรคัดออก ถ้าชนสามสูตรกับสี่สูตรนั้นเอาไปพิจารณา เก้าสองชนเด่นหนึ่งสูตรชนเด่นสองสูตรชนเด่นสามสูตรเก้าสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือ ชนเด่นสามสูตรแล้วชนแต้มอีกหนึ่งสูตรก็จะเป็นชนที่สี่สูตรนะครับ สี่สูตรก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับ นั่นเอง เรียบร้อยแล้วก็แปดหลักหน่วยใช่ไหมก็เอาศูนย์ถึงเก้ามาจับกับศูนย์แปดชนกับสี่สูตรนี้นั่นเองศูนย์แปดชนกี่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรศูนย์แปดได้ ศูนย์แปดได้แปดชนสี่สูตรนะครับ ศูนย์แปดชนสี่สูตรก็มาเขียนได้แบบนี้นั่นเองนะครับ หนึ่งแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกแปดได้เก้า ชนสามสูตร หนึ่งแปดจึงชนสามสูตรนะครับชนสามสูตรไม่ชนแต้มเนาะ สองแปดชนเด่นหนึ่งสูตรชนสองชนเด่นหนึ่งสูตรชนสองสูตรสองแปดได้ศูนย์ชนสองสูตรคัดออก สามแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรสามแปดได้สิบเอ็ด ชนสามสูตรก็เอาไปไว้ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ เด่นรองนั่นเอง สี่แปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรสี่บวกแปดได้สองชนสองสูตรคัดออกเนาะ ห้าแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรห้าบวกแปดได้สาม ชนสองสูตรคัดออกหกแปดชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรหกแปดได้สิบสี่ ชนสามสูตรก็เข้ามาเขียนไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ เจ็ดแปดชนเด่นหนึ่งสูตรชนเด่นสองสูตรชนเด่นสามสูตรเจ็ดหกแปดได้ห้าชนเด่นสามสูตร ไม่ชนแต้มนั่นเองก็เลยสามสูตรเนาะ เก้าแปดชนเด่นหนึ่งสูตรชนเด่นสองสูตรชนเด่นสามสูตรเก้าบวกแปดได้ เจ็ดชนเด่นสามสูตรไม่ชนแต้มนั่นเองก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการ หาสองตัวล่างนะครับ และ แปดสี่ก็เก้าเนาะ ศูนย์ถึงเก้าเอามาไว้ข้างหน้าเลขเก้านั่นเองเพราะข้างเพราะ สามศูนย์นี้เน้นหลักหน่วยนั่นเองก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตร คัดออกหนึ่งเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรหนึ่งบวกเก้าได้สิบชนสามสูตร ไม่ชนแต้ม สองเก้า ชนเด่นหนึ่งสูตรชนเด่นสองสูตรชนเด่นสามสูตรสองเก้าได้สิบเอ็ด ชนสี่สูตรนั่นเองนะครับชนสี่สูตรนั่นเองนะครับเนาะ สามเก้าชนเด่นหนึ่งสูตรชนเด่นสองสูตร คัดออกสี่เก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรคัดออกห้าเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตรชนสามสูตรห้าเก้าได้สี่ ชน สี่สูตร เป็นกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับเนาะ หกเก้าชนเด่นหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรหกเก้าได้ห้าชนสามสูตรไม่ชนแต้ม เจ็ดเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตร ชนสองสูตรคัดออกนั่นเองนะครับ แปดเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตร แปดบวกเก้าได้เจ็ด ไม่ไม่ใช่สิ แปดเก้าชนหนึ่งสูตรชนสองสูตร ชนสามสูตรแปดเก้าได้เจ็ดชนเด่นสามสูตรไม่ชนแต้มนั่นเองนะครับ ที่เขียนตัวเก่าด้วยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสูตรปักหลักนั่นเองหลักหน่วยหรือหลักสิบเราเราจะเขียนทั้งสองแบบนั่นเอง ถ้ามันสูตรมาครบหรือสูตรเด่นเราจะเราจะไม่เขียนซ้ำนะ แต่ถ้ามันสูตรปักหลักเราก็จะเขียน เป็นเน้นตรงนั่นเองมันจึงจะเขียนแบบนี้ด้วยนั่นเอง ครับ นี่หลักหน่วยนี่หลักหน่วยสำหรับ อี พี นี้นะไม่เกี่ยวกับ อี พี อื่นสองแปดเก้านะ เองครับ มันจะได้เด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองนั่นเองนะครับใครชอบหลักหน่วยสีเลขสองก็จะเด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองตามนี้ใครชอบหลักหน่วยเลขแปด ก็จะเป็นเด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองตามนี้ใครชอบหลักหน่วยเลขเก้าสำหรับ อี พี นี้ก็เด่นสุดสีชมพูเด่นรองสีเหลืองก็ได้แต่แถวนี้เลยนะครับนี่คือ ชนแล้วนั่นเองชนให้เรียบร้อยแล้วทีเดียวเลยนั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับ ถ้าเกิด ขึ้นต้นว่าหลักหน่วยหรือหลักสิบอย่างนี้เนาะ หลักหน่วยหรือหลักสิบ ให้เน้นตรง เน้นตรง เน้นตรงไว้ก่อน กัน การสลับหลัก การสลับหลักหรือการกลับด้วยนั่นเอง เน้นตรงด้วย สาเหตุสาเหตุที่กันไว้ด้วยก็คือบางครั้งได้เด่นหลักหน่วยจริง แต่หลักหน่วยมันมันเป็นกลายเป็นหลักสิบอย่างนี้ แล้วก็สูตรเด่นของเราเข้าด้วย มันก็จะเป็นตัวกลับอยู่ในนี้นั่นเองนะครับ นั่นเอง ที่ที่แยกที่แยกแบบนี้ก็เพราะว่า บางครั้งที่แยกหลักสิบหลักหน่วยไม่ได้จับคู่กัน เพราะว่าบางครั้งมันได้เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยหลุด มาหลักหน่วยหลักสิบหลุดอย่างนี้เรามาจับแบบนี้มาแยกกัน ถ้ามาหลักใดหลักหนึ่งมาเฉพาะหลักสิบเราก็จะได้ตัวเขาจะได้เข้าสู่ใดสู่หนึ่งนั่นเองนะครับนั่นเอง ถ้ามาหลักหน่วยเขาจะได้หลักหน่วยเขาจะมาหลักสิบเขาก็เขาจะได้ในกลุ่มหลักสิบเอง ถ้าเราจับคู่กันปุ๊บหลุดสู่ได้สู่หนึ่งแล้วจะหลุดทีเดียวทั้งสองเลยก็จะไม่ได้สักชุดนั่นเองนะครับ ถ้าแยกกันแบบนี้มันจะถ้าแยกกันแบบนี้ถ้าสูตรเข้าด้วย มันก็จะมาเข้าสักหนึ่งชุดนั่นเอง ถ้ามันเข้าทั้งสองชุด มันก็จะเข้าทั้งสองชุดเหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการใช้งานของผมอาจจะจับไม่เหมือนใครอาจจะแตกต่างจากท่านอื่นๆนะครับ มีทั้งคล้ายและเหมือนทั้งต่างเนาะนะคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนนะ อี พี ที่เก้าหน่วยล่างสูตรพิเศษ ใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับก็กดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็เห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้น ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สูตรหน่วยล่างสูตรพิเศษเน้นตรงก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้น ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ